ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวแพะแกะทุกหมู่เหล่านะครับผม <laughs> ทั่วประเทศนะครับผม วันนี้นะครับจะมาคุยเรื่องเหลี่ยมเกษตรกรนะครับผมเหลี่ยมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะนะครับ เมื่อวานนะครับได้ทำคลิปเข้าไปแล้วนะครับ เรื่องของ เหลี่ยมของพ่อค้านะครับ ในการไปซื้อว่าเขามีเทคนิค การโกงกิโล ยังไงนะครับผม วันนี้ก็คุยกันเรื่องการชั่งน้ำหนักเหมือนเดิมครับสำหรับ เกษตรกรผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับ ต่ออาชีพตัวเองนะครับผม คือไม่มีจรรยาบรรณนะครับผม เหลี่ยมหลักๆเลยนะครับ ข้อเดียวล้วนๆเลยนะครับ ในการ ชั่งแพะชั่งแกะขายให้กับพ่อค้านะครับสำหรับเกษตรกร นั่นคือทำยังไงก็ได้ ให้แพะเราเนี่ยแกะเราเนี่ยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับผม มีน้ำหนักให้เพิ่มมากกว่าเดิม จากคิดว่าน่าจะได้สัก 14-15 โลทำยังไงให้มันได้ 16 โล 17 โลนะครับคือ หลักๆที่เคยเจอนะครับ ที่เคยเจอบ่อยๆเลยนะครับ คือการให้มันกินนะครับผม ซึ่งการให้มันกิน หญ้ากินกระถินกินข้าวโพดสับกินอาหารนะครับ ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ เพราะว่าพวกนี้กินแล้วน้ำหนักมันเพิ่มได้ นะครับเขาจะมาจับเย็นเราก็ให้กินตั้งแต่เช้าเลยอัดตั้งแต่เช้าอันนี้ไม่ผิดนะครับ แต่ที่มันผิดก็คือนะครับ ที่มันผิดก็คือ ข้าวโพดเม็ดข้าวโพดแตกหรือว่าเม็ดข้าวโพดนะครับ ที่เรารู้จักกันนะครับ เม็ดข้าวโพดที่เรารู้จักกันนะครับ ก็คือว่าให้มันกินนะครับ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยหรือไม่ก็เป็นพ่อค้าที่ว่าจะส่ง แพะขุนแกะขุนต่อให้กับพ่อค้าอีกคนหนึ่งนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่พี่น้องเกษตรกรอย่างเดียวเนาะ เทคนิคเหล่านี้ก็เป็นพ่อค้านี่แหละครับ ที่แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรทำนะครับผมทำยังไงก็ได้ให้มีน้ำหนักมากกว่าเดิม แต่ที่ผิดก็คือเรื่องของเมล็ดข้าวโพดนะครับ หรือว่าเมล็ดข้าวโพดที่แตกนะครับผม โดยเฉพาะเมล็ดข้าวโพดนะครับ เม็ดข้าวโพดเนี่ย แพะแกะกินเข้าไปแล้วเขาย่อยไม่ได้นะครับยังไงก็ย่อยไม่ได้ครับพี่สังเกตดูได้เลยนะครับ เวลาถ่ายออกมาจะเป็นเม็ดข้าวโพดเหมือนเดิมนะครับผม คุณให้เข้าไปเลยประมาณ ให้มันกินเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับผมมันก็จะถ่ายออกมาเป็นเม็ดมันจะไม่ย่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเม็ดข้าวโพดแตกโอเคครับมันย่อยได้นะครับผม ที่ประเด็นคือเม็ดข้าวโพดก็คือว่า เม็ดข้าวโพดเนี่ย กินเข้าไปเท่าไหร่นะครับน้ำหนักมันก็อยู่ขนาดนั้นนะครับ สมมติว่าตัวหนึ่งให้อัดไป1 กิโล2 กิโลนะครับถ้าแพะถ้าแกะ
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้าย
กินหมดนะครับผม ถ้าแพะถ้าแกะกินหมดนะครับ น้ำหนักเพิ่มแน่นอนนะครับผม ถามว่าผิดไหมไม่ผิดครับ <laughs> ไม่ผิดแน่นอนนะครับ แต่ไอสิ่งที่มันผิดคือหลังจากการกินครับ เพราะว่าถ้ากินเยอะๆแพะแกะกินเม็ดข้าวโพดเยอะๆนะครับ หนึ่งคือ เขาระบบขับถ่ายจะไม่ดีแล้วนะครับเขาจะท้องเสียหลังจากกินเม็ดข้าวโพดเยอะๆนะครับเขาจะถ่ายเหลวเพราะว่าเขาไม่สามารถย่อยเม็ดข้าวโพดได้นะครับ ประเด็นที่สองก็คือ ทำให้ท้องอืดครับผมถ้ากินปริมาณเยอะจนเกินไปนะครับจะเป็นเกษตรกรหรือว่าผู้พ่อค้านะครับ ให้อัดข้าวโพดจนเกินไปนะครับให้กินเม็ดข้าวโพดมากจนเกินไปเนี่ย ทำให้ท้องอืด และ ตุย <laughs> ในที่สุดนะครับระหว่างการเดินทางของพ่อค้าที่มาจับนะครับ เพราะว่าถ้ากินเยอะๆแล้วเอาขึ้นรถไปนะครับผมแล้วท้องอืดเนี่ย บางตัวก็ตุยบนรถนะครับบางตัวก็ไปตุยที่บ้านพ่อค้านะครับ แล้วน้ำหนักก็ได้เพิ่มนะครับน้ำหนักได้เพิ่มก็คือการเพิ่มแบบโกงๆนะครับ อันนี้จะมองอีกมุมหนึ่งก็อาจจะไม่ผิดนะครับ แต่ยังไงสำหรับผมนะครับคิดว่าเป็นเหลี่ยมของ เกษตรกรบางรายหรือพ่อค้าบางรายนะครับที่ ฉวยโอกาสเพิ่มน้ำหนักแบบนี้นะครับ ทำให้ แพะแกะนะครับ เสียชีวิตระหว่างการเดินทางหรือว่า ไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วลงรถไปก็เสียชีวิตในภายหลังนะครับเพราะว่าเขาย่อยไม่ได้นะครับแล้วเขาย่อยออกมาเขาถ่ายเหลวนะครับแล้วก็ ทำให้ท้องอืดได้นะครับ ถือว่าเป็นกลโกงอีกหนึ่งวิธีนะครับที่พี่น้องเกษตรกรบางท่านนะครับหรือ พ่อค้าบางท่านนะครับใช้วิธีนี้ในการเพิ่มน้ำหนักสัตว์นะครับผม โลนึงนะครับสมมติว่า มีแกะชุดเนี้ย10ตัว จะขายให้พ่อค้านะครับ เอาเมล็ดข้าวโพดมา10โล10โลไปซื้อมาเท่าไหร่ครับ ประมาณ100 100กว่าบาทนะครับ โลละประมาณ10บาท12บาทนะครับ แต่ถ้าเกิด10โลนี้ประสบความสำเร็จครับ แพะแกะกินเข้าไปนะครับจาก100กว่าบาทนี้จะเป็น1,000กว่าบาทนะครับเห็นไหมครับว่า โกงนิดๆหน่อยๆก็โกงนะครับผม เป็นวิธีที่ว่า ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งครับคือถ้าจะให้น้องเขาน้ำหนักเยอะก็คือ หากระถินหาหญ้าหาอะไรให้เขากินปกติครับแล้วเขาก็ระหว่างเดินทางหรือว่าถึงปลายทางแล้วเขาก็จะไม่ป่วยนะครับบางตัวนี่ตายเลยนะครับผม ดังนั้นนะครับ ฝากเตือนพี่น้องไว้นะครับ ลักษณะแบบนี้ไม่ควรทำเนาะอันนี้เป็นเหลี่ยมพ่อค้ากับเหลี่ยมเกษตรกรบางท่านนะครับที่เขา ทำแบบนี้คือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีจรรยาบรรณนะครับไม่มีจรรยาบรรณนะครับ ไม่มีความซื่อสัตย์นะครับต่ออาชีพตัวเองนะครับผม มันไม่รวยแล้วครับได้นิดๆหน่อยๆนะฮะ โอเคครับวันนี้เป็นเหลี่ยมของเกษตรกรเนาะ อธิบายยาวไปนิดนึงนะครับคือจับประเด็นสำคัญก็คือว่าการเพิ่มน้ำหนักสัตว์ ไม่สมควรเอาเมล็ดข้าวโพดให้กินนะครับน้ำหนักเพิ่มจริงครับได้เงินจริงครับแต่ปลายทาง ขาดทุนเยอะเลยนะครับผมอันนี้เจอมาแล้วนะครับทำให้ท้องอืดท้องเสียแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด โอเคนะครับเดี๋ยวมีเทคนิคดีๆอะไรจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> โอเคครับผม